อรุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นมาดูคลิปผมได้นะครับวันนี้พบดิวเช่นเคยนะครับผมแต่วันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกม Roblox นะครับวันนี้เรามาเจอกับเกม Minesweeper ในคุณผู้ชมก็เป็นเกมเก่าที่โคตรจะเก่าเลยคุณผู้ชมตั้งแต่ยุคคอม 90 เลยมั้งไม่ก็ XP คุณผู้ชม ซึ่งคลิปนี้คุณผู้ชมจะเห็นอะไรแตกต่างนี่คุณผู้ชมน่าจะเห็นกล้องผมอยู่ตรงมุมซ้ายล่างคุณผู้ชมใช่ผมเปิดกล้องนะครับนี่คลิปแรกที่ผมเปิดกล้องอัดเกมไปด้วยคุณผู้ชมซึ่งก็หลังจากคลิปก่อนหน้านี้เราจะลงไปนะครับซึ่งตอนนี้กำลังตัดอยู่ <laughs> ก็คุณผู้ชมน่าจะได้ดูวันที่ผมอัดวันนี้แหละครับก็คือวันที่เท่าไหร่วะวันนี้วันที่17เดี๋ยววันนี้ก็เริ่มคุณผู้ชมเป็นคลิปพิเศษก็เป็นคลิปเปิดหน้าผมเองคุณผู้ชมก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ซึ่งเราก็จะมาเล่นเกม Minesweeper นะครับเกมโคตรเก่า เก่ามากๆ <laughs> แต่เราจะพาคุณผู้ชมมาเล่นดูผมว่ามันหนุกนะตอนแรกคือเหตุผลที่ไม่เลือกเกมบอกเขาว่ามันล่ม ใช่เลยคุณผู้ชมมันล่มแล้วผมเข้าไม่ได้ผมเลยแบบ จะเอาเกมเลยดีวะ ก็Minesweeper ก็ได้พาคุณผู้ชมมาเล่นเกมเก่าแต่หนุกนะผมใช้คำว่าหนุก อย่างแรกครับคุณผู้ชม Minesweeper นะครับเราสามารถหาเล่นที่ไหนก็พิมพ์ Google คุณผู้ชม Minesweeper นี่คุณผู้ชมเพราะเป็นโน้ตบุ๊กก็จะแบบว่ามีให้กดเล่นได้เลยแต่ถ้าเป็นแบบโทรศัพท์ก็ Google Play มั้งของ Android แต่ iPhone ผมไม่รู้เพราะผมไม่ใช้ iPhone <laughs> อันนั้นคุณผู้ชมพอเรากดเข้าไปเล่นนะครับก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้ ซึ่งวิธีการเล่นผมก็จะสอนให้ฟังคร่าวๆ ก็คือ เป้าหมายของเกมนี้นะครับเราจะต้องทำการหาระเบิด ตามจำนวนที่มันกำหนดนะครับให้ครบแล้วก็ให้เราไม่โดนระเบิดจากการขุดระเบิดนะคุณผู้ชมคือง่ายตอนนี้ให้จำลองว่าเราเป็น นักกอบกู้ระเบิด <laughs> ที่มีทั่วเอาไว้จุดขุดระเบิดขุดดูว่าไหนมีระเบิดไม่มีระเบิดคุณผู้ชมเราต้อง ขุดดูนะครับว่าอันนี้มีระเบิดไหมหรือไม่มีระเบิดถ้ามีระเบิดเราตาย <laughs> แล้วก็เริ่มใหม่คุณผู้ชมซึ่งเราถามว่าเราจะดูยังไงว่าอันไหนมีระเบิดไม่มีระเบิดแล้วเริ่มมีคุณผู้ชมเดี๋ยวตอนแรกหน้าจอเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ด่านเป็นอย่างนี้ให้เรากดไปสักปุ่มนึง เสียงดังเลยไหมเดี๋ยวผมเบาเสียงเกมก่อน โอเค ลองดูหน่อยคุณผู้ชมก็คือพอเราสุ่มกดไปใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ซึ่งเราถามว่าตัวเลขนี่คืออะไรครับเดี๋ยวพี่ครับตัวเลขนี้คืออะไร ตัวเลขนี้ก็คือมันจะบ่งบอกว่าในระยะ9ช่องของมันนะคุณผู้ชมจะมีระเบิดกี่อันนะครับยิ่งเลขเยอะก็จะมีระเบิดเยอะนะครับคุณผู้ชม ถ้าเผื่อใครงงก็ ตาราง9ช่องไหมครับเดี๋ยวผม ขึ้นรูปให้9ช่องไหมครับมันคือ อย่างเงี้ยมันคือ Minecraft ใช่ไหมแล้วตรงกลางมันคือเลขแล้วรอบๆตัวมัน8ช่องที่เหลือก็คือตามจำนวนตัวเลขที่ข้างในมีบอกครับคุณผู้ชมถ้าสมมติว่ามัน1นี่ ถือว่าดูตัวนี้เมาส์ดูเมาส์ผมชี้นะตรงนี้ มันบอกว่า1แสดงว่ารอบตัวมันคุณผู้ชมตรงนี้มันจะมีระเบิด1ลูกซึ่ง ถามว่าแล้วเราจะทำยังไงต่อแล้วก็หาพื้นที่ว่างคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้เปิดเช่นตรงนี้มันเหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เลือก มันไม่มีให้ปักธงเลยเหรอเดี๋ยว เดี๋ยว เปิดมาก็โผล่เลย เดี๋ยว อ๋อคลิกขวาปักธงโอเค เดี๋ยว โอ้ยเบลอโอเคเอาใหม่คุณผู้ชม เดี๋ยวอธิบายใหม่ก็คือนะครับนี่บอกว่าเลขหนึ่งใช่ไหมแสดงว่ารอบตัว8ช่องมันของมันคุณผู้ชมมันมีระเบิด1ลูก ซึ่งถ้าลูกไหนมีระเบิดนะครับถ้าเล่นบนคอมนะให้เรากดคลิกขวาอย่างนี้อึ๊บนี่ไม่กระปักธงว่าไอ้นี่มีระเบิดนะ ซึ่งถามว่าเราจะรู้ไงว่ามีระเบิดนี่คุณผู้ชม นี่ใช่ไหมเลขหนึ่งที่ผมบอกไว้เมื่อกี้ บอกว่ารอบตัวมัน8ช่องมีระเบิด1อันซึ่งด้านรอบทั้งหมดรอบตัวของมันทั้งหมดนะครับเป็นพื้นที่ที่เปิดหมดแล้วมีแค่บล็อกนี้บล็อกเดียวที่ยังไม่ได้เปิดแสดงว่าที่เหลืออยู่บล็อกนี้บล็อกเดียวคือระเบิดนะครับคุณผู้ชมไม่เชื่อเดี๋ยวผมทำให้ดู เห็นไหมคุณผู้ชมมันคือบล็อกเดียวแต่ it's just บล็อกเดียว one block คุณผู้ชม ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมถ้าลิงแยก เลขเยอะ <laughs> ก็จะแบบว่ายิ่งมีระเบิดเยอะในตามจำนวนช่องมันนะครับซึ่งความยากของเกมนี้คือมันจะยิ่งแบบซับซ้อนที่คือถ้าเลขมันแบบอะไรนะ1 2 3เลยอย่างเงี้ยแล้วแบบว่ามันเฉียงมันอะไรอย่างเงี้ยเราต้องแบบ พิจารณาหลายๆตัวเลขคุณผู้ชมว่ามันแบบอันนี้มันมีระเบิดไหมนะตรงนี้มีไหมอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะเล่นแบบง่ายก่อนคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับแล้วอธิบายได้แล้วเราก็จะมาต่อขั้นปกติแล้วก็ยากให้คุณผู้ชมดู อันนี้อันนี้ก็จะเป็น1ใช่ไหมตรงนี้มีระเบิด ต่อมาเมื่อตรงนี้ระเบิดปุ๊บ เราก็ ดูจากตรงนี้คุณผู้ชมนี่ถ้ามันตรงนี้มีระเบิดแสดงว่าเลขหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวนะเอางี้ดีกว่า เอาพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าสมมติว่าเราปักระเบิดว่าตรงนี้มีระเบิดไหมคุณผู้ชมเราก็ไปดูถัดไปว่าเอ๊ะเลขหนึ่งตรงนี้มันบอกว่ามีเลขหนึ่งใช่ไหมแสดงว่ารอบตัวมันมีระเบิดหนึ่งลูกแล้วแต่ถ้าเราบอกว่าตรงนี้มีระเบิดแล้วเอ๊ะแสดงว่าตรงนี้มัน แสดงว่านี้มีระเบิดแล้วมันก็ครบแล้วแสดงว่าตรงนี้ก็คือไม่มีระเบิด ใช่คุณผู้ชมจะเป็นประมาณนี้เลยครับ แล้วก็พอเรามาดูเลขนี้แล้วก็พิจารณาอีกแล้วคุณผู้ชมรอบตัวมันมีระเบิดหนึ่งลูกแล้วมันมีแล้วถ้าเราคิดว่าตรงนี้คือระเบิดแล้วแสดงว่าลูกนี้ก็ไม่มีระเบิดใช่คุณผู้ชมมันเป็นอย่างนี้เลย <laughs> คือมันประมาณนี้คุณผู้ชมใครที่ไม่เคยเล่นนะแต่ถ้าเคยเล่นก็หนุกอยู่ แก้เวลาแก้อะไรแก้เบื่อได้อยู่มั้งคุณผู้ชม ก็ จะประมาณนี้คุณผู้ชม อันนี้เลขหนึ่งรอบตัวมันจะมีระเบิดหนึ่งลูกแต่นี้คือระเบิดแล้วแสดงว่านี่ไม่มีระเบิด โอเค นี่ฝั่งนี้บ้างฝั่งนี้บ้าง แนะนำว่าเล่นเริ่มจากมุมคุณผู้ชมเพราะว่ามุมมันจะแบบว่าเช่นมุมเลขหนึ่งเนี้ย เลขหนึ่งตรงนี้คือแบบว่ามุมดีมากแบบหนึ่ง บอกว่ารอบตัวมันมีระเบิดหนึ่งลูกซึ่งมุมมันเหลือแค่ช่องเดียวแสดงว่าตรงนี้ไม่เป็นระเบิดคุณผู้ชมใช่ อันนี้ก็ใช่นี่จะเป็นอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่มีระเบิดไม่มีระเบิดไม่มีระเบิด อันนี้มีระเบิดคุณผู้ชมเพราะว่ามันเลขหนึ่งของตัวนี้ ซึ่งเลขหนึ่งของตัวนี้คุณผู้ชมมัน ไม่มีมันบอกว่ามีระเบิดรอบตัวมันหนึ่งลูกแต่มันเหลือช่องเดียวแสดงว่าตรงนี้คือระเบิดคุณผู้ชมคือเราต้องพิจารณาแต่ละตัวแต่ละตัวนะครับถึงจะแบบว่า ถึงแบบว่าจะแบบกดระเบิดกดว่าอันนี้มีระเบิดนี่มีระเบิดคุณผู้ชมมันต้องพิจารณาเยอะหน่อยนะครับ เกมใช้สมองดี อันนี้เลขสอง เดี๋ยวพอเป็นเลขสองคุณก็พิจารณาว่ารอบตัวมันมีเลขสองหรือเปล่าแล้วมันมุมนี้พอดีโอเคจะอธิบายเลย บางทีนะครับผู้ชมมันก็จะไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้อยู่ตรงกลางมันไม่ได้9ช่องมันก็แบบ6ช่องนี้ขอบมุมก็เราก็นับแค่จำนวนช่องที่มันมีผู้ชมนี่มันบอกว่ามีระเบิดรอบตัวมัน2ช่อง แล้วรอบตัวมันมีแค่6ช่องอ่ะ แล้ว6ช่องมันอ่ะ คือเราฟันธงไปแล้วว่า2ลูกเนี้ยคือระเบิด แสดงว่าลูกช่องแหลมมันจะไม่มีระเบิดผู้ชม ใช่ พูดถูกแสดงว่าช่วงนี้ก็มีระเบิดใช่เพราะว่าวนตรงนี้ผู้ชมวนตรงนี้2ตรงกลางวนตรงนี้ แล้วตรงนี้มีระเบิดลูกหนึ่งแล้วแล้วมันเหลือช่องเดียวที่เราสามารถวางได้แสดงว่าตรงนี้มีระเบิดผู้ชม อันนี้2ก็เหมือนกันผู้ชมวนตรงนี้ มันมีระเบิด2ลูกไปแล้วแสดงว่าตรงนี้ไม่มีระเบิดอันนี้1อันนี้เอาไปแล้วโอเคผู้ชมนี่ ก็นี่คือวิธีการเล่นคร่าวๆนะครับเราก็จะแบบ อะไรนะชึบชึบนี่ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ เลข2ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มีระเบิด อ๋ออันนี้มีระเบิดแล้วก็ไม่มีระเบิด เรียบร้อยผู้ชมก็ประมาณนี้วิธีการเล่นประมาณนี้ครับลองมาเล่นกันได้นะหนุกหนุกหนุกเดี๋ยวผมเล่นให้จบให้ดูทั้ง3แบบเลยอันนี้แบบง่ายนะครับผู้ชมต่อไปปานกลางนะครับก็จะยากขึ้นมาบล็อกก็จะเยอะขึ้นระเบิดก็จะเยอะขึ้นแล้วก็พูดถึงจะมีการจับเวลาด้วยนะครับตรง นี่คุณผู้ชมว่าเราทำเวลาได้ดีเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะมีเวลานี่คราวนี้พอมีเดียมแล้วก็จะมี3 3ก็เหมือนที่ผมบอกเลยครับก็คือรอบตัวมันมีระเบิด3อันนะครับแล้วก็ต้องพิจารณาแต่ละเลขก็คือเราต้องพิจารณาเลขข้างๆเลขด้านหน้าหรือเลขอะไรอย่างนี้คุณผู้ชมถ้ามันติดกันเราก็ต้องพิจารณาว่าเอ๊ะมันมีระเบิดอะไรอย่างนี้เปล่าแต่ผมชอบเริ่มจากมุมนี้คุณผู้ชมมุมนี้นี่อันนี้มีระเบิดอันนี้มีระเบิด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 เนี่ยตัดคุณผู้ชมตัดได้ไปตั้ง8หลุมอ่ะ ตัดได้ไปตั้ง8หลุมโคตรสุด แล้วต่อมาแล้วก็พิจารณาเลข2แล้วตัวมีระเบิด2อันแล้วมาเหลือช่องเดียวอันนี้ก็เป็นระเบิดอันนี้ไม่มีระเบิด อันนี้มีระเบิดไปแล้ว4รอบตัวมี4อันแต่อันนี้ไม่มั่นใจผู้ชมเราก็ยังไม่กดแล้วกัน <laughs> อันนี้มีระเบิดแล้วมีแล้วมีแล้วมีแล้วโอเคอันนี้มีแล้ว โอเคอันนี้ระเบิดหมดเลย นะครับ1 2 3อันนี้ระเบิดผู้ชม อันนี้ระเบิดครบแล้วครบแล้ว2ตรงนี้มีระเบิด ตรงนี้ ชึบ แล้วก็ตรงนี้มี ระเบิดไปแล้วเพราะว่าเราปัก2นี่ผู้ชมมันคือระเบิดตรงนี้ไปแล้วอันนี้ก็ครบอันนี้ก็ครบอันนี้ก็ไม่มีระเบิด3รอบตัวมี3แต่มันเหลือช่องเดียวแสดงว่าตรงนี้เป็นระเบิดนะผู้ชม2โอเครอบตัวครบแล้วอันนี้ครบแล้วครบ ครบโอเคเพราะเลข1ตัวนี้มันครบแล้วผู้ชม แต่บางทีเราต้องดูด้านข้างเลยว่ามันครบหรือยังถ้าเราแบบว่าคือแบบว่าตัวที่เราคิดว่าไอ้ตัวนี้มันครบแล้วแต่ด้านข้างมันยังไม่ครบเราก็อาจจะตายได้นะคุณผู้ชมแล้วจะแบบขุดแบบปึ๊บปุ้มตายไปเลย อะไรอย่างนี้คุณผู้ชมก็ คงต้องพิจารณาดีครับนี่อันนี้มีไม่มีไม่มี อันนี้มี ไม่มีมี อันนี้ไม่มีเอ้ยอันนี้มีบอกไม่มีแต่กดมีเฉย อันนี้มีไม่มีโอเคมีปึ๊บ ปึ๊บ3บล็อกเหรอเดี๋ยวชึบชึบตรงนี้มี อันนี้ไม่มี มีไม่มี โอเคอันนี้ไม่มีหมดเลยคุณผู้ชม อันนี้มีเพราะว่า2ตัวนี้มันขาดอีกช่องนึงมันขาดระเบิดอีกอันนึงแล้วมันเหลือช่องเดียวก็แสดงว่าช่องนี้คือระเบิดนะคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้ไม่มี3 1 2 3โอเคว่าง3ช่องพอดี มีระเบิดหมดเลย อันนี้ครบแล้วคุณผู้ชมมันเอาของ2ตัวนี้ไปแล้วก็คือมันจะใช้ระเบิดพ่วง <laughs> ก็คือ มันติดกันมันก็ใช้อันเดียวกันใช้ร่วมกันแหละครับระเบิดก็เลย จะต้องพิจารณาหลายอย่างไม่มีระเบิดโอเค อันนี้ระเบิดมีเอ้ยอันนี้มีระเบิดนี่มีระเบิด อันนี้ไม่มี อันนี้มีอันนี้ไม่มี อันนี้มี ไม่มีไม่มี อันนี้ ไม่มี มีไม่มี อันนี้มีคุณผู้ชม2เอ้ยเดี๋ยวไม่ดิมันเกินคุณผู้ชมบางทีอาจจะเผลอปักเกินถ้าเราเผลอปักเกินคุณผู้ชมมันจะมีระเบิดที่เราไม่ได้ปักแล้วเราก็จะโดนระเบิดตายคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นต้องคิดดีนะครับเดี๋ยวนะ2นี่มันครบแล้วแสดงว่านี้ไม่มีระเบิดใช่เมื่อกี้ผมปักมีระเบิดเฉย ปักมีระเบิดเฉยเลย เดี๋ยวนะ2อันนี้ไม่มีระเบิด มีระเบิด ไม่มี มีระเบิด ไม่มีมีระเบิดไม่มีไม่มีไม่มีโอ้โหยาวเลยโอ้โห อันนี้มีระเบิดไม่มีไม่มีมีระเบิดไม่มี มีระเบิด อัน3โอเคช่องนี้บ้าง1 2 3มีระ โอเคไม่มีไม่มี มีระเบิด ไม่มีมีระเบิด อันนี้3แล้วคุณผู้ชมอันนี้3ตัวนี้มัน1 2 3แล้วโอเค ครบมันก็ครบ ไม่มีAlright อยากละ <laughs> โอ้ยอยากละคุณผู้ชม มันเหลือ3ลูกเองอะคุณผู้ชมระเบิดมันเหลือ3ลูก ไม่ตรงนี้ผมว่าไม่ตรงนี้ก็ตรงนี้มันต้องมีระเบิดสักลูกหนึ่ง ไม่ลูกตรงนี้ก็ตรงนี้ผมไม่มั่นใจอ่ะผมไม่ขอเล่นความเสี่ยงเดี๋ยว จะมีไหมเนี่ย อันนี้ไม่ น่าจะมี ดันมี จริงได้ เดี๋ยวใหม่แล้วใหม่ เดี๋ยวใหม่คุณผู้ชมเดี๋ยว speedrun กัน speedrun เมื่อกี้เรียบร้อยคุณผู้ชมโดนระเบิด โอเค ตามนั้นคุณผู้ชม ชึบชึบชึบ ชึบชึบ นี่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 โอเค ไม่มีไม่มี ไม่มี ไม่มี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 โอเคมี ไม่มีไม่มี ให้เราคำนวณเลขคุณผู้ชมเป็นจำนวน9ช่อง9ช่องของใครของมันนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็โดนไปแล้วเรียบร้อย ก็ไม่ได้เล่นผมก็ไม่ได้เล่นเก่งขนาดนะครับก็คอเล่นเป็นเฉยๆเพราะบางทีผมก็โดนหลอกเช่นเมื่อกี้ <laughs> โดนเต็มที่คุณผู้ชมโดนหลอกไปโป้งหนึ่งจบ2 1 3อันนี้ไม่มีระเบิดคุณผู้ชมอันนี้มีไม่มีระเบิดอันนี้มี ชึบ ไม่มี อันนี้มี เพราะว่าเอ้ยเดี๋ยวไม่มันมีมันไม่มีเพราะว่ามันเอาสองอันนี้ไปแล้วมันไม่มี อันนี้มีคุณผู้ชม1 2 3ฮึบ ใช่ไหมผมคิดถูกไหมเนี่ยถูกแล้ว1 2 3 1 2 3โอเค อันนี้มีระเบิดคุณผู้ชม1 2อุ๊ เอา medium ไม่รอดก่อน hard ค่อยว่ากันละเฮ้ยหรือว่า hard น่าจะเล่นได้เดี๋ยวมาตั้งใจเล่นแล้วตั้งใจเล่นละผมจะตั้งใจเล่นละ ไม่งั้นผมแบบมั่วเลยไม่งั้นผมหลุด เอาละนะ2 2 3 1 2 3 2 1 2โอเค2 2 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 3เอาอันนี้1 2 3 1โอเคโอเคปึ๊บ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  ปึ๊บ โอเค1 2 3 3 1 2 1 2 3 1 2เดี๋ยวนะผมเริ่มลายตาแล้ว ผมเริ่มลายตาแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมเริ่มลายตาแล้ว1โอเค1อันนี้มีระเบิดไม่มี ไม่มี ไม่มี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 อุ๊ กดผิด ผมกดผิด อ๋อโอเคโอเคมันเริ่มใหม่ได้กำลังจะกรี๊ดแล้วดีหนึ่งกีเลยคุณผู้ชมเกือบแล้วเกือบแล้วมันผมกดออกนี่เฉยโอเคไม่ได้กดกระบาดแล้วไป ไม่มีระเบิด มีระเบิด อันนี้ ไม่มี ไม่มี มีระเบิด เหงื่อผมตกเลยคุณผู้ชม ทำเป็นเล่นเหงื่อผมตกเลยเนี่ย คุณผู้ชมอาจจะไม่เห็นเหงื่อผมหรอกแต่ผมตกแล้วเหงื่อผมเริ่มตกแล้ว ไม่มีไม่มีมีระเบิด1 2 3มีระเบิด ไม่มีตัวนี้มี ตรงนี้ไม่มีตรงนี้มี ไม่มี1 2 3มีระเบิด1 2 3มีระเบิดมีระเบิด1อุ๊เอาคิดผิดเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อไม่ใช่ เบลอ เบลอ เบลอคุณผู้ชมเบลอ โอเคคุณผู้ชม เริ่มใหม่ก่อนไม่ได้เก่งอะไรมึนตึ๊บเลยเดี๋ยวไม่มีอันนี้ไม่ใช่ ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ ก็ถูกเฉยผมก็ถูกเฉย อึ๊บอึ๊บโอเค สามไม่ขอเดาเลยคุณผู้ชม ชึบ สาม หนึ่งสองสาม หนึ่ง เฮ้ยห้าโอ้คุณผู้ชมเลขห้ารอบตัวเองห้าตัวมีระเบิดรอบตัวห้าอัน บ้าไปแล้วพี่บ้าไปแล้ว หนึ่ง โอเคปัจจุบันนี้ล้านห้าโอเคตามนั้น แย่ละ โอ้แย่แล้วทุกคน โอ้แย่แล้วเจอด่านยากอีกแล้ว ด่านอย่างยากสุ่มมาอย่างยากคุณผู้ชมมันสุ่มมาคุณผู้ชมแล้วสุ่มอย่างยากด่านเนี้ยไอ้รอบเนี้ย โห นั่นเดาถูกอีกเดี๋ยว ผมเล่นด่านเอาปานกลางให้รอดแต่ยากอ่ะผมให้คุณผู้ชมไปลองเองแล้วกัน <laughs> ของความยากอ่ะนะด่านยาก ผมจะเล่นเอาให้ชนะก่อน ไม่มี สองหนึ่งโอเคมีระเบิด ไม่มี ไม่มี มีระเบิด สองระเบิด สองสามสี่ห้าหก ไม่มีระเบิด ไม่มีระเบิดอันนี้คือระเบิดคุณผู้ชม โอเคโอเค ชึบ หนึ่งสอง สอง สาม หนึ่งสอง หนึ่ง หนึ่งโอเค สี่หนึ่งสองสามสี่โอเคนี้สี่อันนี้สามอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้สองครบแล้ว ไม่มีระเบิด โอ้ หัวใจอยู่ตาตุ่ม หัวใจผมอยู่ตาตุ่มแล้วคุณผู้ชมจะบ้าตายแล้วตอนนี้ โอเค 3 1 2 3 2 1มุม 1 1โอเค อันนี้ครบละ โอเค แล้วก็ โอเคอันนี้ครบละ1 2 3ครบแล้ว นี่3 Yes finally it's just my moment <laughs> อยากคุณผู้ชมผ่านแล้วคุณผู้ชม166วิ หมูสุดอันนี้ด่านมันขนาดด่านประการนี่คุณผู้ชมมันเยอะเลยแล้วมันตัดที่ด่านยาก เหมือนสู้ลาดบอสอ่ะเดี๋ยวผมเล่นดูตาหนึ่งถ้าแพ้คือแพ้เพราะว่าผมจะให้คุณผู้ชมมาลองดูคุณผู้ชม มันเล่นยากเดี๋ยวมันสนุกเหมือนกันคุณผู้ชมเราท้าทายดี แบบนี้มีปึ๊บปึ๊บ ไม่มีปึ๊บปึ๊บรอบตัวไม่มีโอเค ชืบ <laughs> โอเค ชึบอันนี้มี1 2 4ไม่ได้เดาไม่ได้ คือมันจะเดาก็ได้คุณผู้ชมแต่ผมไม่ขอเดาผมไม่ขอเสี่ยงมันอันตรายจัดแต่ละอย่าง1 2เดี๋ยวค่อยอ้อมคุณผู้ชมเดี๋ยวค่อยอ้อมเสาเข็มเอา เดี๋ยวอ้อมเสาเข็ม1 2 3 3 1 2 3 3 1 2 3 1 2ระเบิด1 1 2 3 1 2 5 1 2 3 4 5นี่ระเบิดหมดเลยพอนี้4นี่1เป็น5โอเค1 2 2 2 2 2 1โอเค ไม่มีระเบิดอะไรตรงนี้6 6 1 2 3 4 5 6โอ้โหมีระเบิดหมดเลยโอ้เดฟโอ้ my god โอ้ พระสงฆ์ โอ้ my god เยอะมากคุณผู้ชมมันเยอะมาก นั่นนี่เยอะจริง <laughs> 6 อันเลยเหรอ นี่1 2 3 4 1 2 3 4อันนี้ระเบิดอีกอันหนึ่ง 1 2อันนี้3โห โหคิดหนักเลยอะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ อันนี้ระเบิด ฝั่งนี้ เอ้ย ไม่ได้อะมันก็ต้องเสี่ยงดวงอะเอาแล้วคุณผู้ชม อันนี้5 1 2 3 4 5โอเค ไม่มีรอบตัวไม่มี1โอเค สวยสวยสวย เอ้ยเดี๋ยว1 1 2อันนี้2แล้ว มันบอกว่าขาด มันเป็น5ขาดอีก3อันก็1 2 3ปึ๊บ โอเค รอบตัว1 2ตรงนี้ มันมีระเบิดเหรอ โอ้โห แต่เยอะจริงคุณผู้ชมเยอะจริง มันเยอะมากดันสำหรับโหมดยากนะครับคุณผู้ชม เยอะมากๆ <laughs> ก็คลิปนี้คงมีประมาณนี้นะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับ ผมก็ใครอยากให้ผมเล่นเกมอื่นแบบอื่นหรือทำคอนเทนต์แนวอื่นก็สามารถบอกกันได้นะครับ ผมก็จะเอามาปรับปรุงแล้วก็มาอ่านดูนะครับ ก็มีอะไรก็สามารถแนะนำปรับปรุงกันได้นะครับ แล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปเปิดกล้อง เล่นเกมครั้งแรกนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์ก็ได้นะครับ ผมก็ไม่ว่าเลยครับ ก็คอมเมนต์ด้วยความแบบสุภาพนะครับ แล้วก็เป็นกันเองนะครับ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรกันมาก เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again นะครับ and every day ครับผม บาย.